เป็นใบงานก่อน ที่ครูจะให้ทำในวันนี้ก็คือ ใบงานที่หนึ่ง นะครับใบงานที่หนึ่ง
แต่ถ้ามี
เป็นใบงานที่หนึ่ง
อะไรอ่ะ เป็นเคอะไร
เป็นงานเชื่อมไฟฟ้า
เป็นหนัง
นะครับ งานเชื่อมไฟฟ้า ใน ใบงานนี้นะครับในใบงานที่หนึ่งนะครับ สิ่งที่เรา ต้องเรียนรู้กันก็คือ ลักษณะ การ เชื่อมไฟฟ้าเป็นแบบไหนยังไงบ้างนะครับหลักแรกก็คือ รู้จักการเปิด ปิดเครื่อง นะเครื่องเชื่อม นะครับรู้จักเครื่องมืออุปกรณ์ นะครับรู้จักการใช้เครื่องมืออุปกรณ์ของงานเชื่อมไฟฟ้าได้ถูกต้องแล้วก็ปลอดภัย นะครับวันนี้เป็น วันแรกครั้งแรกเข้าใจไหมครับ วันนี้ นะครับ สามารถ ทำงานแล้ว รู้จัก ใช้เครื่องมืออุปกรณ์ได้ปลอดภัยแสดงว่าเราบรรลุ วัตถุประสงค์ของวันนี้ นะของงานเชื่อมนะครับดังนั้น เราสายช่างอุตสาหกรรมนะครับก็คือ วันไหน เรามาฝึกมาปฏิบัติงานเนี่ย แล้วเกิดอันตราย แสดงว่าวันนั้นเราขาดทุน วันนั้นเรา เสียเปรียบเสียผลประโยชน์นะครับดังนั้น เรา มาฝึกมาปฏิบัติแล้วเนี่ยนะครับ หนึ่งเราต้องได้ความรู้สองเราต้องปลอดภัยเข้าใจไหมสามปลอดภัยได้ความรู้แล้ว เรา เสริม ความรู้ต่อโดยการสอบถามเพื่อน นะสอบถามครูนะครับพร้อมทั้ง บอกนะบอก สอนเพื่อนนะบอกกับเพื่อนนะสอนเพื่อนไปด้วยแล้วมากเข้ามากเข้าเราเอาความคิดที่ถามครูหรือถามเพื่อนเพื่อนถามเราเราถามเพื่อนลักษณะนี้มากเข้ามากเข้ามาฝึกกับตัวเองจนเกิดทักษะ ความชำนาญ นะครับในสัปดาห์ที่แล้วครูได้สอนกับพวกเราแล้วก็ได้ให้งานของเราใช่ไหมครับองค์ประกอบของงานเชื่อมแล้วก็ให้เราทำงานเข้าใจปะ ดังนั้นองค์ประกอบของงานเชื่อมไฟฟ้าเนี่ยมีอยู่5ข้อนะที่เราได้ฝึกปฏิบัติกัน นะครับครูเรียนปวช นะแบบเราเนี่ยแหละปวช1 2 3นะครับปวชจบแล้วปวส อีก2ปีเข้าใจปะ ครูก็ใช้ทักษะเอาทักษะเนี้ยไอ้5ข้อเนี้ยมาฝึก นะมาฝึกนะที่ครูของครูสอนเนี่ยก็มาฝึกมาปฏิบัติจนเกิดทักษะนะครับดังนั้นไอ้5ข้อเนี่ย 5 ข้อเนี่ยนะครับเดี๋ยวครูจะไป ทำการสาธิตให้ดู นะว่ามันเป็นแบบไหนยังไงบ้าง นะครับ จำได้ไหมไอ้ข้อ 1 กับข้อ 2 ข้อ 1 กับข้อ 2 เนี่ยก็คือให้เราจำนะจำก็คือข้อ 1 ก็คือมันบอกว่าด้วย ลวดเชื่อม นะลวดเชื่อมเป็นแบบไหนยังไงอะไรยังไง นะลวดเชื่อมชนิดไหนนะเชื่อมสแตนเลสเชื่อมทองเหลืองทองแดงอลูมิเนียมอะไรลักษณะแบบนี้ นะครับอันนี้ก็ไม่มีปัญหาข้อ 1 กับข้อ 2 เนี่ยให้จำ รู้นะอันนี้คือให้เราจำไว้ว่าเลือกใช้ถูกต้อง นะครับ กระแสไฟ นะกระแสไฟก็ ให้ดู ข้างกล่องลวดเชื่อม นะว่าเป็นแบบไหนยังไงบ้างนะครับคุณมีตัวอย่างของลวดเชื่อมนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างอันนี้มันก็มีกระแสไฟ นะครับอันนี้เป็นยี่ห้อหนึ่งเป็นยี่ห้อที่เราใช้กันนะครับมันก็บอกขนาด บอกขนาดบอกความยาว แล้วก็มันมีตรงนี้ นะมันมี ลักษณะเป็นแบบ เชื่อมกระแสไฟเท่าไหร่เชื่อมท่าไหนยังไงบ้างลวดเชื่อมนี้เป็นลวดเชื่อมแบบไหน E 6013นะคือเชื่อมได้เท่าไหร่เชื่อมกระแสเท่าไหร่ถ้าเชื่อมแบบไหน เข้าใจป่ะดังนั้นนอกเหนือให้เรารู้ นะรู้ลวดเชื่อมแล้ว นะครับ ให้เราจำแล้วก็มาสังเกตดูข้างกล่องแล้วมันก็จะบอกว่ากระแสไฟ เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับการเชื่อมนี้มันขึ้นอยู่หลายหลายองค์ประกอบนะหลักๆก็คือมีอยู่2อย่าง นะครับก็คือ1มีชิ้นงาน นะชิ้นงานมีความหนา มากน้อยขนาดไหนเข้าใจป่ะเราก็ต้องปรับกระแสไฟให้เข้ากับชิ้นงานด้วย นะครับลวดแล้วมันขึ้นอยู่กับความโตด้วยของลวดเชื่อม นะชิ้นงาน5 มิลเนี่ย สมมุติว่ายกตัวอย่างชิ้นงาน5 มิลเนี่ยเราเอาลวดเชื่อมใหญ่โตเลยก็ไม่เหมาะเข้าใจไหมดังนั้น มันสัมพันธ์กัน นะระหว่าง ลวดเชื่อมกับ ชิ้นงานและก็กระแสไฟอันเนี้ยให้เราจำ นะเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับส่วนที่เราจะต้องเรียนรู้กันก็คือข้อ3นะข้อ3คือ ระยะห่าง ระหว่างชิ้นงานกับลวดเชื่อม ชิ้นงาน กับลวดเชื่อม นี่ครูสอนยัง สอนพวกเรายัง สอนยัง ชิ้นงานระหว่าง ระยะห่างระหว่างชิ้นงานกับลวดเชื่อมไฟฟ้านะครับ ก็คือลักษณะแบบนี้ นะครับลักษณะแบบนี้ข้อ3นะอันนี้ข้อ3ก็คือสมมุติว่า ชิ้นงานเราเป็นแบบวันนี้เราได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้นะครับคนละ1ชิ้น นะเดี๋ยวครูแจกชิ้นงานให้ไป ใบงานแรกนะดูใบงานไปด้วยแล้วมันจะเป็นลักษณะ การเชื่อมแบบเชื่อมจุด ลักษณะนี้1 2 3 4 5ลักษณะ ใช่ไหมเชื่อมจุด เนี่ยเราฝึกเชื่อมจุดหรือเริ่มต้นอาร์คตรงนี้ก่อน นะครับเดี๋ยวครูสาธิตให้ดู นะครับ ดังนั้น มันก็มีลวดเชื่อม นะครับเราก็เชื่อมไป ให้เต็มพื้นที่ นะครับดังนั้นระยะห่าง ระยะห่างก็คือจากชิ้นงานในชิ้นงานกับลวดเชื่อมอันนี้ลวดเชื่อม นะครับถ้าเราดูภาพ ด้านข้าง เป็นแบบนี้ นะครับเป็นแบบนี้ อันนี้มองออกนะครับภาพด้านข้างอันนี้ชิ้นงาน อันนี้เราอาร์คมาปุ๊บลวดเชื่อมมันก็พ่นมา ลักษณะแบบนี้ เข้าใจไหมพ่นมาพ่นมา เขาบอกว่าระยะห่างก็คือปลายลวดเชื่อมเนี่ย กับชิ้นงานก็คือตรงเนี้ย ต้องมีระยะห่างเท่ากับ1เท่าความโต1เท่าความโตก็คือ1เท่าความโตลวดเชื่อม นะครับ ลวดเชื่อมของเรา ลวดเชื่อมของเราที่ครูบอกว่า เท่าไหร่ อันนี้คือ 2.6 ยาว 350 ใช่ไหม ดังนั้นก็คือความโต1เท่าของลวดเชื่อมเท่าไหร่ เท่าไหร่ 2.6 เข้าใจไหมครับก็ 2.6 มิล นะอยู่ดีเราไป จดจ้องไปจ่อ จากระยะไกลแล้วไปจ่อเลยเนี่ยมันไม่ติดนะครับ ดังนั้น เราต้องให้มันสัมผัสก่อนโดยการเขี่ยหรือเคาะไปหรือเขี่ยไปลักษณะแบบนี้ เข้าใจไหมครับเดี๋ยวครูสาธิตให้ดู ว่ามันเป็นแบบไหนยังไงบ้าง นะครับเคาะปุ๊บอาร์คระยะมันให้ได้ นะครับมันเป็นความยากของช่างเชื่อมด้วยก็คือ อาร์คเสร็จปุ๊บ ลวดเชื่อมมันก็หด อันนี้มันก็หดไป เข้าใจไหมเคยเล่นไฟเย็นไหมไฟเย็นนะมันก็หดไป หดไประยะมันก็ห่างขึ้น ระยะห่างขึ้นเราก็ต้อง control มันให้ได้ control ให้ได้เท่ากับระยะมันไม่งั้นมันไม่หลอมละลายเป็นแนวเป็นเส้นเป็นจุดเข้าใจไหม นะครับ คืออันเนี้ยเขาเรียกว่าความยาก แล้วมันไม่ยากสำหรับ เราควบคุมมือเราได้ ใหม่ๆครูเชื่อได้พวกเราอย่างนี้ สั่น อย่างนี้เลย ครูก็เคยเป็นสั่น นะครับ ไอ้สั่นนะคือ หลักแรกก็คือมันเป็นข้อดีนะ ก็คือน้ำโลหะ ได้กระจาย นะครับถ้าฝึกมากเข้ามากเข้ามันไม่สั่นแล้ว อันนี้นะเริ่มยากแล้วเราต้องมีการส่าย นะการส่ายด้วยเชื่อม นะครับต่อไปเป็น นะต้องมีลักษณะการส่ายด้วยเชื่อมซ้ายขวาหน้าหลังซิกแซกสลับฟันปลา นะหมุนแบบครึ่งวงกลมอะไรมีนะครับโอเคนะอันนี้คือข้อ3มาดูข้อที่4อันนี้จบนะข้อ3โอเคนะครับมาดูข้อที่4ข้อที่4เขาบอกว่าความเร็วในการเชื่อมไฟฟ้า เร็วใน การเชื่อม ไฟฟ้า นะครับ มาดู อันนี้ข้อ4ดูข้อ4นะครับ ข้อ4นะครับ ความเร็วไอชิ้นงานเหมือนกันนะเป็นรูปแบบ คล้ายๆข้อ3อ่ะเป็นรูปจุดๆแบบนี้ นะครับอันนี้ชิ้นงาน เหมือนกันแต่ครูจะให้ดูภาพด้านหน้าของข้อ4นะครับก็คือภาพด้านหน้าเนี่ยความเร็ว อันนี้ชิ้นงานเหมือนกันชิ้นงาน นะครับ เขาบอกว่าความเร็วอ่ะ เราอาร์คไป เราอาร์คชิ้นงานไป อาร์คไปลักษณะเนี้ยพ่นมาลักษณะ เขาบอกว่าความเร็วหรือการหลอมละลาย เข้าหาชิ้นงานเนี่ย ต้องมีความเร็วที่สม่ำเสมอกัน สม่ำเสมอแล้วเคลื่อนที่ เข้าใจไหมสม่ำเสมอแล้วเคลื่อนที่ไปในลักษณะเป็นวงกลมแบบ เริ่มต้นแบบนี้ แบบ วงกลม เข้าใจไหมแต่เรามือสั่นไม่เป็นไรเราค่อยๆเลื่อนมานะครับโอเคนะแต่ในข้อที่4หรือข้อที่4คำว่าสม่ำเสมอกันเขาบอกว่าให้มีระยะตรงปลายสุดเนี่ย กับปลายสุดเนี่ยสม่ำเสมอกัน2เท่าความโต ของลวดเชื่อม นี่2เท่านะออกสอบด้วยนะครับ ความโต ลวดเชื่อม เขียนได้นะโน้ตในใบงานโน้ตได้นะ1 เท่า 2 เท่ามันไม่มีในตำรานะครับ อันนี้คือตำราบางเล่มมันก็ไม่เขียน นะครับไอ้เก่าๆของครูมีนะเป็นชีตเอกสารที่เขาพิมพ์มา เขาบอกว่า2 เท่าความโตของลวดเชื่อม เข้าใจไหม ฝึกเอง ข้อ3ข้อ4ข้อ5ฝึกเองครับ ไม่มีให้จำ นะครับครูจับมือเราฝึกปฏิบัติได้แต่มันก็ไม่ตลอดอะเข้าใจไหมดังนั้นต้องทำเอง เดี๋ยวได้ทำแน่นอนนะครับมาดูข้อที่4โทษทีข้อสุดท้ายข้อ5นะครับอันนี้คือไฮไลท์เลยคือ มุม ในการ เชื่อมไฟฟ้า มุมในการเชื่อมไฟฟ้า มุมเท่าไหร่ นะครับมุมเท่าไหร่ มุมเท่าไหร่ข้อ5มุมเขาบอกว่ามุมในการเชื่อมไฟฟ้าเนี่ยนะที่เราเชื่อมเนี่ย นะครับเป็นมุม จากจุดนี้มาถึงจุดนี้ ถ้าเป็นท่าราบธรรมดา ท่าราบหมายความว่าท่าที่เราเชื่อมจากดูรูปเนี้ย เนี่ยเขาเรียกว่าท่าราบ เข้าใจปะ ถ้าเชื่อมมีอยู่ด้วยกัน4ท่า นะครับก็คือท่าราบ ท่าราบที่เราเชื่อมเขาเรียกท่าแฝด นะ ท่าขนานนอน horizontal รู้จัก ท่าขนานนอนอ่ะนี้ตรงนี้คือท่าราบ จะเชื่อมลักษณะแบบนี้ แฝด นะครับ horizontal หมายความว่าเราเชื่อมแบบนี้ เข้าใจไหมเชื่อมซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายอะไรลักษณะแบบนี้ นะ horizontal ถ้าเราเชื่อมแบบนี้เชื่อมขึ้นหรือเชื่อมลง หรือชิ้นงานเป็นแบบนี้เชื่อมขึ้นหรือเชื่อมลงก็เหมือนกัน เขาเรียกว่า vertical up vertical down up ก็ขึ้น down ก็คือลง นะครับแล้วก็ ท่าสุดท้ายคือชิ้นงานอยู่บนหัวเรา อันนี้เขาเรียกว่าเชื่อมเหนือศีรษะหรือที่เรียกว่า overhead เข้าใจไหมมีสามอันเป็นเหล็กแผ่นเหล็กท่อมันก็ มีชื่อเรียก อีกอันหนึ่งลักษณะท่าทางแบบนี้อีกอันหนึ่งแต่เราให้รู้ว่ามีสี่ท่า พอละจบละโอเคนะครับดังนั้นเขาบอกว่ามุมในการเชื่อมเนี่ยก็คือมุมตรงเนี้ย มุมที่ใช้แล้วท่าธรรมดา basic เลยนะครับก็คือ 45 ถึง 65 องศา ตรงไหนอ่ะ ใครเอาไม้ protractor ไปวัดอ่ะ เขาบอกว่าเป็นธรรมชาติเลย ธรรมชาติของคนเราก็คือเราเขียนหนังสือ จับแบบนี้ใช่ไหม ใช่ไหมครับชิ้นงานสมมติว่าชิ้นงาน นี้ชิ้นงานอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ไหมเขาบอกว่าไอ้จุดตรงเนี้ย คือ 45 ถึง 65 ของเรา ใครถนัดซ้ายมีไหม มีใครถนัดซ้ายถนัดซ้ายคือจับแบบนี้ ใช่ไหมก็คือจากจุดเนี้ยมุมเนี้ย 45 ถึง 65 ของเราบางคนถนัดซ้ายก็คือเชื่อมนี้ค่อยๆเลื่อนเลื่อนมาลักษณะนี้ ใช่ไหมถ้าคนถนัดขวาก็คือเชื่อมอย่างนี้ ลักษณะนี้มานะครับดังนั้นในศัพท์ของช่างเชื่อมแบบเบสิกเลยนะแล้วฝึกเชื่อมนะถ้าเชื่อมอย่างนี้ นะแล้วไปทางนี้เขาเรียกว่าแบ็คแฮนด์ ถ้าเชื่อมอย่างนี้ก็คือโฟร์แฮนด์ นะครับนี่คือการฝึกเข้าใจป่ะ ถ้าฝึกเกิดทักษะเกิดความชำนาญมากเข้ามากเข้า จะเชื่อมแบบขึ้นหน้า ไปหน้าเข้าหลังก็ได้ไม่มีปัญหาหรือเอาไม้ผูกเชื่อมก็ได้ เข้าใจป่ะอันนี้ไม่มีปัญหาคือคนฝึกเกิดทักษะเกิดความชำนาญทำได้หมดอะนะเชื่อมมือซ้ายก็ได้เชื่อมมือขวาก็ได้แบบแบ็คแฮนด์ก็ได้โฟร์แฮนด์ก็ได้หรือศีรษะก็ได้เชื่อมได้ทุกท่าอันนี้คือชำนาญแล้วถ้าเราฝึกใหม่ๆ ไม่ต้องแผงไม่ต้องพิเรนเอาธรรมดาธรรมดานี่แหละ เพราะอะไรมันจะเป็นไว มันจะเข้าใจไว มันจะทำงานได้ดีกว่าถ้าเรา เอาแนวสวยอะไรสวยแล้วไม่มีปัญหา อันนี้ไปได้นะครับ65 45ถึง65หรือเราจับดินสอจับกับปากกาโอเคนะครับอันนี้ก็เป็น องค์ประกอบของงานเชื่อมไฟฟ้านะครับโอเคนะอันนี้5ข้อสำคัญ ครูเรียนปวชก็5ข้อนี้จดนะเดี๋ยวจดแล้วลง ในอัลบั้มเลยก็ได้5ข้อ5องค์ประกอบนะครับอันนี้ปฏิบัติ นะครับ โอเค